ถึงตาคุณแบนแล้ว
สวัสดีครับแบรนด์อะไรดี สิบเหรอ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ถึงตาคุณเลือกแล้ว
完璧のせい。それは神のご加護でもあり、呪いでもある。
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก เหลืออีก10 วินาที ยินดีต้อนรับสู่ ROV กลับไปกันบ้านบอล สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
カンホキの生のために人々が殺し合っている。これが神の望んだ興行だとでも言うのか。
ยักษ์คำราม
刀はもう抜いている。
ยักษ์คำราม
จบบนนะครับ จบบน
カンホキの生は長寿とともに孤独をもたらす。何年もの間、刀
อืม
First blood. ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เดินไปดูนิดเดียวตายเลย
和の刀で全ての戦いを片付けてみせよう。いざ決闘の時。
ถอย
刀はもう抜いている。いいぞ。食えだ。
Dragon and Slayer have appeared.
เอาดักไหมหรือไปเอามังกร
You have defeated an enemy.
決闘 の時。刀はもう抜いている。
มังกรนาคอสเข้าอยู่มังกร
Dragon has been defeated.
Ally has been defeated.
力を。
ไม่ถึง ถ้ามีฟรีก็ได้อยู่
เสือสมิง
เออหย่านตีดาร์กก็ไม่รู้นะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอเคไม่ได้ตี น่าจะตีตัวเล็กอยู่
โจมตี
いいぞ。
カンホキの力よ。
You have defeated an enemy.
刀はもう抜いている。
ผมตัดเลือดก่อนไป นาคอสอยู่ล่างครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
神、降臨。
Ultimate.
よし。
นาคอสเข้าแดง แดงยังอยู่นะครับ ผมลากทิ้ง
กำลังไป ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
刀はもう抜いている。カンホキのせいのために人々が殺し合っている。
An enemy has been defeated.
これが神の望んだ興行だとでも言うのか。神よ、
ยานเห็นแล้ว
Double kill.
力を。
ได้ไหมได้ไหม
この力で我がカンホキのせいの戦闘意欲がますます強くなってしまうな。
กำลังไป
ยานครึ่งรอดนะ ฟ้ายังอยู่
Your team has destroyed a
ถอยก็ได้ถอยก็ได้
俺は通りすがりの武士に過ぎないがな。
เอาเลยเอาเลยไม่เป็นไร
いいぞ。
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป An ally has been defeated.
ヤマタノオ ロチ にいくつ頭があろうと、すべてを切るまで。
ล่างสองนะครับ ต้นไม้อยู่ล่าง
ระวังพุ่มไม้ด้วย
神、降臨。刀はもう抜いている。
ถ้าหลับอ๋อฝากบนแป๊บนึงดิ
いいぞ。
น่าจะวิ่งไม่ทัน
ฝากดูแลป้อมด้วย ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไปอยู่ครับไปอยู่เคลียร์คิดเฉยๆก็ได้ นะ
Your tower has been destroyed.
แตกอ่ะ บอกช้าไปนิดนึงผมไม่ได้ดูมินิแมป
カンホキのせいのために人々が殺し合っている。これが神の望んだ興行だとでも言うのか。
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มัวแต่สู้กับต้นไม้อยู่เมื่อกี้
An ally has been defeated.
和 の刀は鞘になる。神は眠りにつく。俺は通りすがりの武士に過ぎないがな。
กลางเหมือนมีหยานด้วยนะระวัง
よし。
An enemy has been defeated.
ヤマタノオロチにいくつ頭があろうと、すべてを切るまで。
ตีมังกรหรือเปล่า หยานตีอยู่
神よ、力を。我がカンホキの生の戦闘意欲が
Onslaught.
ますます強くなってしまう。
ลาดได้ด้วย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
もう抜いている。
เออมีหวาน
光栄だ。
ล่างสี่ตายหนึ่งตายสอง
An enemy has been defeated.
บนน่าจะได้
邪悪な心があると、
Ultimate. An ally has been defeated.
韓国 のせいに必ず乗っ取られ てしまう。
An ally has been defeated. Enemy double kill.
ไม่แตกเหรอ
カンホキの力よ。
Shut down.
ขนาดมีตัดเลือดแล้วนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี ป้อมเลน กลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. Your tower has been destroyed.
和の刀で全ての戦いを片付けてみせよう。
ล่างเยอะล่างเยอะ
Dragon and Slayer have evolved.
ผมว่าเดี๋ยวมันมาเอาดาร์กแน่
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
カンホキのせいは超神、氷。
You have defeated an enemy.
カンホキの力よ。花はもう抜いている。
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
カンホキのせいのために人々が殺し合っている。これが神の望んだ。和の刀は鞘に眠る。神は眠りにつく。ヤマタノオロチにいくつ頭があろうと、すべてを切るまで。
An enemy has been defeated.
สวย ตีมังกรหรือเปล่า มันไม่ตี เพื่อนตีดาร์กอยู่ช่วยเพื่อนหน่อยได้ปะ
我がカンホキの生の戦闘意欲 が
Your team has destroyed a tower.
ますます強くなってしまうな。
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เหมือนผมลาดมังกรได้ปะอ๋อโอเคไม่ได้
You have defeated an enemy.
ได้นาคอ ส ตีสดไปได้นะนี่
神、氷。
โดนล็อกขาโอเคได้อยู่หยานไม่ยอมทิ้งเลยนะป้อมนี้
よし。俺は通りすがりの武士に過ぎない。
น่าจะขอตัวแตก โอเค
Your team has destroyed a tower.
ตกใจ <laughs> แป๊บแดงมันเกิดนะยังอยู่
カンホキのせいのために人々がこうし合っている。
มาสู้รอในพุ่มไม้ก่อน
これが神の望んだ興行だとでも言うのだ。神よ、
เฮ้ยพลาดเลยใช่ไหม
力を。
งัดไม่โดนเอง
An ally has been defeated.
ถอย
和の刀で全ての戦いを片付けてみせよう。
อือหือ
いいぞ。
ยานลำไปแล้วนะครับ แต่ว่าไม่รู้อันติหมดยัง
เคลียร์คลิปเลน Dark ที
น่าจะสู้ได้ ถ้าลำแบบ
邪悪な心があると、カンホ神降臨。
ไม่ตายจริงอ่ะ <laughs> ไปอยู่ตรงกลางไปช่วยอยู่เพื่อนถอยแล้วหรอ
刀はもう抜いている。
You have defeated an enemy.
โอเค
An enemy has been defeated.
มีไหว เอาว่าเอาดักปะ
いざ決闘の時。カンホキのせいは長寿とともに孤独をもたらす。何年もの間、傍らにいてくれたのは神だ。この力で、和の刀は鞘になる。神は眠りにつく。縮栄山。
ซาลิมาวะ น่าจะได้อยู่นะ หักแตงเถอะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
俺は通りすがりの武士に過ぎないがな。いいぞ。
หายหมดเลยเช็คคุ้มก่อนนะ
ふふ。
คลิปไม่มี
An enemy has been defeated.
สวย ยานอยู่ขวา
邪悪な心があると、カンホキのせいに体ごと乗っ取られて神よ、力を。
An enemy has been defeated.
แล้วทำไมต้นไม้ยืนนิ่ง โดนหอกอ่ะ
Your team has destroyed a tower.
บนคลิปเข้าแล้วนะ คลิปตัวใหญ่
Your team has destroyed a tower.
いいぞ。
You have defeated an enemy.
โดนล็อกขาพอดี คลิปเข้าอยู่ครับ นาคอนมานาคอน
Your team has destroyed a tower.
ได้ไหมเอ่ย
ヤマタノオロチにいくつ頭があろうと、すべてを切るまで。
เลือดน้อยจังเลย บัฟแดงมันเกิดผมตัดไปแล้ว
An ally has been defeated.
も う抜いている。神もこれは贅沢だと感じるだろう。和の刀は鞘になる。神は眠りにつく。
ต้องโซนดาร์กไว้หน่อยครับ
俺は通りすがりの武士に過ぎないがな。
ยักษ์คำราม
神、降臨。
โดนล็อกขา
決闘の時。
โอ้เดินไม่ได้เลย
You have been defeated. Ultimate.
ถอยได้ไหมถอยได้ไหม
ถอย
An ally has been defeated.
skill item cooldown อยู่
ดักปะ แต่นาคอนมันตายมันวางหวานเลยเอ้ยโดนมีตัวตีอยู่ตีอยู่ตีอยู่เลือด17,000เลือด17,000 12,000ละ11,000ละ5,000จะตายแล้ว
An ally has been defeated. Shut down.
ชิบหายชิบหายจริง
和の刀で
กำลังรอเกิด
ค่อยๆเคลียร์ก็ได้
全ての戦いを片付けてみせよう。
มันมีตัวล็อกขาถ้าเกิดว่ามีคนเข้าไปโดนล็อกให้ก่อนมันจะเล่นง่าย
Your tower has been destroyed.
ผมเข้าไปล้วงแล้วผมโดนล็อกขา
ในของเราถูกโจมตี
花はもう
Enemy has been defeated.
ได้ไหมได้ไหมฝากทีฝากที
An enemy has been defeated.
ผมเคลียร์คลิปให้
カンホキの力よ。
Double kill.
ตาย3แล้วน่าจะได้อยู่นะ
カンホキのせいは長寿とともに孤独をもたらした。何年もの間、傍らにいてくれたのは神だけだ。
ผมรีเลือดครับ
Ultimate.
สลิมเราตายเหลือนาคอสตัวเดียวจบได้ไหมสิอ๋อโอเคมีเกิด
花はもう抜いている。
รวมเลยรวมเลยรวมเลย เดี๋ยวผมเข้าไปรับ skill ให้ก่อนแล้วตีป้อมให้ทีนะ
โจมตีบ้านศัตรูเลย
โอเคจบ คลิปหมดนะคลิปหมดนะแต่ว่าตีป้อมอย่างเดียวได้อยู่นะผมแทงป้อมอยู่นะใครแทงอยู่ โอเค
邪悪を切り、心の安らぎを取り戻す。